ขอเชิญพบกับน้องต้อล เอ เอฟ สี่ หน่อยครับ สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะฮะที่ได้ มาร้องเพลง เพลงนี้นะครับ ขอให้วัยรุ่นทุกท่านนะฮะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับขอบคุณมากครับ
เรือนแพ สุดชีวินกระแส ธารา อยู่ระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่าดนตรี อยู่กับความรัก รักความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ ดังดอกไม้เลิศจูน ควรยวงยูนสุดที่จะพรรณนา เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากนารังนั่งสวรรค์ วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็อิ่มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ในเรือนแพ
ขอบคุณครับ ว้าย ขอถอนหายใจยาวๆทีนึงนะครับตื่นเต้นจริงๆครับวันนี้นะครับ มาร้องเพลงให้กับ คนเยอะๆนะวันนี้ไม่ได้หมายถึงจำนวนนะฮะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาร้องเพลงให้กับ คุณ คุณอะไรดี คุณพี่ คุณพี่แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการไม่ให้เกียรตินะครับวันนี้ผมเลือกเพลง นี้มานะเพราะว่า คุณรุ่งฤดีก็ขอมานะครับแล้วก็อย่างเป็นเพลงที่ผมเคยร้องตอนประกวดที่บ้าน AF ด้วยนะครับ แต่วันนี้เลือกชุดสีขาวมาไม่รู้ว่าเลือกผิดเลือกถูกนะครับ ตั้งใจผิด ตั้งใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองไหมครับ ลองเลยครับขอบคุณมากครับ ชื่นใจมากเลยวันนี้ มาเล่นคอนเสิร์ตแบบนี้นี่มันดีใจมากครับ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ ดูเขารีบกันจังเลยนะครับที่นี่ ยังไม่ทันได้พูดเลยครับเดี๋ยวขอประทานโทษนะครับพี่ๆนะครับวันนี้ขอกล่าวขอบคุณก่อนนะครับขอขอบคุณคุณรุ่งฤดีนะครับที่เชิญต้นมานะฮะไม่รู้ว่าจะร้องได้ดีขนาดไหนหรือว่าอาจจะทำได้ไม่ดีพอยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับยินดีมากครับที่ได้มาร่วมร้องเพลงกับศิลปินแห่งชาติหลายๆคนเลยวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากครับครั้งหนึ่งในชีวิตของต้นนะฮะก็ อ่ะเพลงต่อไปครับเพลงต่อไปแล้วนะครับ